พ่อค้าแม่ค้านะครับ ขอเสียงเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าหน่อยครับ
นี่นะครับ
นี่นะฮะมาแล้วนะฮะโอเคมาแล้วมาแล้วนะฮะ
boomer boomer
มาแล้วมา
มาแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายถ่ายทอดสดนะครับ ทุกร้านเลยนะฮะสักครู่ประมาณอีกห้านาทีนะครับ
ถ่ายไปที่ประเทศอะไรอะคะ
อ่าถ่ายไปที่ประเทศ
ยี่สิบสามประเทศครับ
โอเค
ยี่สิบสาม ประเทศ
ทั่วโลกทั่วโลก
ทั่วโลกนะฮะทั่ว
ประเทศ
นะฮะ
โลก
กรุงเทพอะ ประเทศประเทศที่หนึ่ง
อ่า ใช่ครับ
คือ
ฮะ
เอธิเอ
ยี่สิบสามประเทศมีประเทศอะไรบ้าง
เอธิโอเปีย
ประเทศไทย
เพราะเป็นคนขี้สงสัย
เอธิโอเปีย
<laughs> ประเทศไทยนี่แหละครับ ประเทศไทยนี่แหละฮะนะฮะ
แสดงว่าเจ๊หมูดอนเมืองเนี่ยก็จะได้ออกอากาศไปสู่
ถูกต้องครับ
แน่นอน
ชนชาวกรีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ยิ่ง ปอเปี๊ยะสดสีย่านเนี่ยเดี๋ยวได้ไปที่อเมริกา
ไปอยู่สวีเดน
ไปอยู่สวีเดนนะครับกล้วยทอดเนี่ยต้องไปอยู่นู่นเลยสวิตเซอร์แลนด์ใช่ครับ
ถามว่าเขากินไหมครับ
กินนะกล้วยทอดนี่กินนะครับกล้วยทอดนะฮะกล้วยทอดนะฮะ
เพราะอย่างเงี้ยแหละครับเขาถึงได้ของฟรี
ใช่ครับอ่าแล้วก็เป็ด เป็ดนางเลิ้งเนี่ยเป็ดนางเลิ้งเนี่ยจะได้ไปดูที่มาเลเซียนะครับมาเลเซียนะครับ
ดีไม่บอกหมู
<laughs> นะครับ